จัดเต็มความฟิน 3 วันรวดค่ะ กับงานแฟนมิทติ้งเดี่ยวครั้งแรกของมาร์คต้วน หรือมาร์ค GOT7 ในงาน PULL-UP MarkTuan Fan Meeting in Thailand ที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ 27-29 พฤษภาคมที่ผ่านมา บัตรโซเอาภายในไม่ถึงชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังได้หนุ่มแบมแบม GOT7 ร่วมเป็น Special MC และ Guest ในครั้งนี้อีกด้วย พร้อมโปรดักชันระดับ World Standard เพื่อให้สมกับที่แฟนๆ รอคอยมา 3 ปี งานนี้ต้องบอกว่าแสงสีเสียงและเวทีเนี่ยนะคะ 4NOLOGUE จัดเต็ม max เลยหลังจากที่ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมานานค่ะ และแน่นอนว่าความฮอตของหนุ่มมาร์คต้วนค่ะเกินต้าน จนพา #PullUpWithMarkTuan ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งติดกัน 3 วันเลยทีเดียว โดยเหล่าอากาเซ่ต่างแชร์โมเมนต์พิเศษกับความน่ารัก ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในงานแฟนมิทติ้งค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เต็มไปด้วยความพิเศษที่จัดให้เพื่อเหล่าอากาเซ่แบบ 3 รอบ ไม่ซ้ำเกม ไม่ซ้ำโชว์ โดยเฉพาะเรื่องของโชว์ที่มาร์คและแบมแบมทุ่มสุดตัว ไม่ว่าจะเป็นเพลงของหนุ่มมาร์คอย่าง Let Me Out of My Head One in the Million My Name Lonely นอกจากนี้ค่ะยังมีโชว์เพลงของแบมแบมด้วยอย่างเพลง Heal Up Pandora Ride or Die และ Ribbon ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเพลงที่ทุกคนคิดถึงไม่ว่าจะเป็นเพลง Na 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 Hard Carry Go Higher ปิดท้ายกับโปรเจกต์พิเศษจากอากาเซ่ค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มมาร์กเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ